วันนี้เราจะมาเป็น NPC กัน
วันนี้เราจะมาเป็น NPC กัน
ใช่ไหมลูก
ใช่
อ่าเราจะต้องเนียนสุดๆเลยวันนี้
วันนี้เราต้องเนียนหรือเปล่าเราก็ต้องเนียน
จะต้องเนียนเป็นบอทนะ ถ้าเราเหมือนคนมากเกินไปเราก็จะโดน
มี
ไหน
เขาบอกว่ามีแผนที่ให้เราดู
ไปไปเรากำลังจะเริ่มตามใหม่กัน ไปโหวตแผนที่กันดีกว่า
เมื่อกี้เขาไม่บอกว่าโหวตแผนที่ใช่ไหม
ใช่โหวตแผนที่กันดีกว่า
น้องมีเราซื้อปืนอะไรได้ไหม
ตรงไหนดีที่มันจะจุกจุกได้อย่างดี
เราซื้อปืนอะไรได้ไหม
ๆนี่ออฟฟิศนี่เลย เพื่อเราจุกไงเพื่อเราจุก มี quest ให้ทำด้วย
เอา โอเค
Complete สิบ check
งั้นเราขอดูก่อนว่าร้านค้ามีอะไรขายบ้างหรือมีของ มีตังค์
เขาบอกให้เล่นสิบตาใช่ไหม
กระเป๋า
อ๋อ
หนูเป็นคนหา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หรือเปล่า หนูเป็นคนหาป่ะป๊า
ป๊าป๊าเป็นอ๋อป๊าป๊าเป็นบอท
แต่หนูเป็นคนหา
เฮ้ยน้องกีนเป็นคนหาเหรอ ไอ้งั้นมามองป๊าป๊าไม่ได้สิ
แน่นอน อะไรแปลกๆอะไรแปลกๆ
อย่ามามองของป๊าป๊าสิ
ไป มีใครทำ
อืมแอบ
เอ
ซ่อนจากลูกชาย
เอฟ คนแปลก
<laughs> อุ้ย
ไป
อุ้ยโหดร้าย
กัดกันได้หนึ่ง
โหดร้าย โหดร้าย <laughs> น้องกีนกำลังหาเขาอยู่ โหดร้าย ทุบ
รู้แล้วว่า นี่คือคนเลว
<laughs> ไม่ใช่
อ่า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 
โดนเพราะแกล้ง โดนทุบ
คนเลว โดนเลย
โอ้ย
ทุบใส่
ต้องกิน game over นะครับ โอ้ย
ปะปืนปะบูว้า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 โอ้ย
โดนทุบ โดนทุบ
ตกเดี๋ยวโดนทุบอีก
โดนทุบ โดนทุบ
แบบว่าเขามันไม่เท่ากับอันเนี้ย
ทุบ
อืมขอเก็บหน่อยขอเก็บหน่อย
วิ่ง วิ่ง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 
ถ้าเป็นคนแอบก็ง่ายๆ
วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยมีทุบด้วยมีทุบด้วยแจม
ไปแย่
มีทุบด้วย เฮ้ยขโมยเสื้อขโมยเสื้อขโมยเสื้อ เฮ้ยแอบขโมยเสื้อแอบขโมยเสื้อ ฟึบโอเควิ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 ชนะแล้วว้าว <laughs> ไปแอบขโมยเสื้อมาแล้วเย่ วู้
เจ้ามีอยู่
<laughs> เย้วู้ชนะ ไหนน้องกินอยู่ไหนลูก
กำลังซื้อของอยู่
น้องกินน้องกินโดนทุบ <laughs>
เอาตังค์มาให้หมด
อะไรอ่ะ เอะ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 อะไร what
ทำไมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
no ไม่อยากคุยกับเขาแล้ว
เอ๊ะ
no เขาแอะแอะแอะ ของอีกแล้ว
ป๊าป๊าดู ดูตังค์หนู มีตังค์น้อยมาก
นั่น เริ่มแล้วลูกเริ่มแล้วป๊าป๊าเป็นตำรวจ นั่นแหละ
หนูไม่อยากเป็นตำรวจบ้างอะ
ป๊าป๊าจะหา ไหน
คือตำรวจ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนคนไหนเดินแปลกๆบ้างนะ
เจอเจอ
คนไหนเดินแปลกๆบ้างนะ
เจอเจอเจอ
คนไหนเดินแปลกๆนะ
เจอเจอเจอ
เอ๊ะ
เขาให้มัน
เอ๊ะ
เจอ ก่อน
เอ๊ะคนไหนเดินแปลกๆบ้าง คนนี้หรือเปล่าเนี่ย
จริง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 
เออจริงด้วยว่าอะไรเชียว ตามตาม เปี้ยง
เปียง
<laughs> ก็เราไม่รีบวิ่งหนีนี่ทุบแล้วก็ไม่รีบวิ่ง นี่ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมพวก ใช่ไหมพวก น่าสงสัยจังเลยปั้งไม่ใช่โอ้โห
เอ้า ป๊าป๊าตายป๊าป๊าตาย
ใครมานอนอยู่ตรงนี้ น้องกินโดนป๊าป๊ายิงไปแล้วเมื่อกี้นี้
ป๊าป๊าแย่จริง
ก็มาทุบป๊าป๊าแล้วมารีบหนีนี่นะ
อ๋อ
อุ้ยป๊าป๊าเจอแล้ว
จริงด้วย เจอป๊าป๊าเหรอ
ป๊าป๊าเจอตัวเล็กๆแล้ว
ตัวเล็ก
อุ้ย ตัวนี้มันตัวเล็กอ่ะมันยิงยากอ่ะ
มันมีปืนปลาวาฬด้วยแถม ใช่ไหม เนาะ ทำไมมันมีปืนปลาวาฬ ไม่ใช่เรือ
ตัวนี้มันตัวเล็กๆยิงยากมาก
แป๊ะครับอยากซื้อบ้านอ่ะ ซื้อบ้านได้ไหม บ้านหลังนี้ดีกว่า
โอ้เจ้าตัวเล็กๆนั่นมันอยู่ไหนแล้ว
ซื้อบ้านแล้ว ทุบแล้วก็วิ่งหนีเลยเหรอ
ตายเรียบร้อย
ทำไมอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
บังอาจ บังอาจตายอีกหนึ่งนะลูก
ตัวเล็กตัวเล็กๆเหรอ
เจ้าตัวเล็กๆนั่นแหละใช่
หนูบ้านหนูใหญ่ขึ้นแล้วอ่ะ
ก็เหลือผู้หญิงกับผู้ชายสิ ไหน ใช่ไหมเนี่ย
ป๊าป๊าครับ
มีใช่ไหมเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็น
อย่ามีพิรุธสิเราอะ อย่ามีพิรุธสิเราอะอย่ามีเอื้อเอื้อ
กำลังมองให้ดูเพื่อน ตายบ้างตายบ้างอยากอยากโดนบ้าง
ป๊าป๊ายิงผิด
เพราะว่าป๊าป๊าอยากโดนบ้างไง
เออป๊าป๊ายิงผิด
ใช่ไหมครับป๊าป๊า เพราะว่าป๊าป๊าอยากโดนบ้าง
ป๊าป๊าแค้นไงนี่เนี่ยนี่เนี่ยเหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบหัวแค้นแค้นบังอาจเอาตัวเล็กๆมานี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่มันเกรียนมากเลยนะรู้เปล่า
เปลี่ยน
นี่เนี่ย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 
ป๊าลองขึ้นดาวตก
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
ดู ลองขึ้นมาไกลๆตรงนี
นี่มัน Water Seven นี่
้
โอ้ลูก เย่ Water Seven เมืองหลวงแห่งน้ำมันกินขึ้นไปได้ยัง
ไม่ขึ้นแบบนี้เดี๋ยวเราสอน
ไหน
ตัวหนูใหญ่ไงอวตารหนูใหญ่ไงแบบ
อ๋อเหรอ อ๋อตัวใหญ่ก็ขึ้นได้อ๋ออ๋อขึ้นได้แหละปขึ้นได้
เย้ อวตารหนูใหญ่มันก็เลยขึ้นง่าย ใช่ไหม้
เย น้ำพุ
น้ำพุ
น้ำพุ อู้
เย้
อู้
เย
น้ำพุ
้
น้ำพุ
น้ำกระจายเลยอ่ะ
อ๋ออ๋อโอ้ย
เนาะ
ไหนเนี่ยสองคนนี้เขารอดอ่ะเขาเนียนมากเลย
ใช่ไหมครับป้าป๊าเนาะ
ใช่เขาเหมือนบอทเลยลูก นี่แน่ นี่แน่
ป๊าป๊าไม่โลดแน่
<laughs> ไป let's go น้องกีจะได้เป็นคนหาหรือคนซ่อนกัน
มาแม่
ป๊าป๊าเป็นตำรวจ
คนซ่อนตา
อ่าป๊าป๊าจะหาน้องกี
คนตำรวจตำรวจตำรวจ
ดูป๊าป๊าเป็นคนตำรวจ
เราเป็นตำรวจเหมือนกัน
เอาเหรอโอ้ป๊าป๊าก็เป็นตำรวจเหมือนกันนี่ไป
ตำรวจเหมือนกัน
ใครน่าอุ๊ยป๊าป๊าเจอคนน่าสงสัยนู่นไงป๊าป๊าเจอแล้ว
รู้เลยว่า
ป๊าเจอแล้วคนน่าสงสัย
ทำไมยืนเฉยๆล่ะ โอ้โหย่า
โอ้ยไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมทำไมดูน่าสงสัยจังเลยเมื่อกี้ ฮะ
จริง เออ
ใช่ปะเนี่ย
เนาะ ไม่ใช่อ่ะทำไง
ฮัลโหลทำไม
ฮัลโหลอ่ะทำไม
เชื่อไม่ได้แล้วสินะ อุ้ยเขาเดินเนียนกันมากเลยอะ ที่ไหนตรงนู้น
ที่ไหนอะป๊าป๊าตรงนู้น
เขาทำตรงนู้นสำเร็จ นู่นแน่เลย เปี้ยง เรียบร้อย
หนึ่ง
ทำอะไรอย่าคิดว่าตำรวจไม่เห็น <laughs> ครับบุคคลน่าสงสัยนั่นบุคคลน่าสงสัยเมื่อกี้
ถ้าเป็นถ้า ตอนนี้หนูกำลังกำลังเห็นอยู่
บุคคลน่าสงสัย อุ้ย บุคคลน่าสงสัย
ตายหนึ่งตายหนึ่งเหรอ
อุ้ย ไม่ น้องกินยิงถูกใช่ไหมลูก
ไม่เจอ ผิดผิดผิด
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครอะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ
ตรงนั้นน่ะ
นี่แน่อย่าคิดว่าไม่รู้เจออีกหนึ่งนะลูก
อย่าคิดว่าไม่รู้
นู่นหรือเปล่า เดินไปนู่นแล้วริ้วๆไปนู่นแล้ว นี่ปะเนี่ยเออ
อย่าคิด
ป๊าป๊าตาย
อย่าคิดว่าไม่
เออ้
รู
เอ้าเขาอยู่ข้างๆนี่นะ โหดร้าย เนียนกันจริงๆเลยแต่ละคน
เนาะ ไม่ใช่แล้วเป็นตำรวจด้วยกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ โอ้โหนี่สองคนนี้อีกแล้ว เก่งเก่งเก่ง
เราสามารถเสียตังค์ได้ถ้าเราอยากเป็นใหม่ ป๊าป๊าคะมีของเล่นอีกแล้วอะดู
อะไรอ่ะ
ป๊าป๊าดูจมปดี
อุ้ย ดึง ดึง ปล่อย ปล่อย
ปล่อยปล่อย
ปล่อย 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 อันนี้คืออะไร
ปล่อย อะไรอ่ะ All same avatar โอ้ทุกตัวละครเหมือนกันหมดเลยคราวนี้แยกออกยากแล้วคราวนี้
โอ้เรา เป็น
โอ้โห
เราเป็นคน
เราเป็นอุ้ยป๊าป๊าเป็นคนซ่อนไม่แต่ว่าต้องไปซ่อนน้องกีนกัน
ปืน คนปืน
ไหนเฮ้ยทุกคนเป็นเบคอนกาย โอ้ตอนนี้ฉันเป็นพ่อหนุ่มเบคอน อืม
อย่างนี้ป๊าป๊าก็ยากนะสิแต่ถ้าเป็นป๊าป๊าง่ายใช่ไหม
โอ้ ป๊าเป็นพ่อหนุ่มเบคอนตอนนี้
แล้วป๊าป๊าก็ง่ายมากด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วของป๊าป๊าง่ายง่ายมากใช่ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตัวป๊าป๊าง่ายมาก
เจ๋งไปเลยพ่อหนุ่มเบคอน
ใช่ไหม มีคนตามหากับหนูด้วย
อึ๊บเบคอนกายนี่
มันมีคนตามหากับหนูด้วย
เบคอนกายอึ๊บ
ป๊าป๊ามีคนหาเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยมีเพื่อนคนหา
อู
อะไรอยู่ตรงนี้อะไรอยู่ตรงนี้อันนี้อยู่ตรงนี้
้ตำรวจตำรวจตำรวจ ซ่อนก่อนซ่อนก่อน ซ่อนก่อนลงทางไหนนะลงบันไดดีกว่าถ้าไม่ลงบันไดเดี๋ยวเขาจะรู้ตัว
ขอฟิโดหน่อย
เป็นบอทต้องลงบันไดสิ นี่ป๊าป๊าเนียนอยู่ฮึบฮึบ
ถ้าไม่ลง งั้นก็ต้องเป็นด้านล่างล่างสิ ด้านล่างหน่อยส
เนียนิเนียนเนียน ป๊าป๊าเนียนป๊าป๊าเนียน ปึ๊บ อุ้ยป๊าป๊าไม่สนใจป๊าป๊าเนียน ป๊าป๊าเป็นบอทตอนนี้ เดินแบบ ไร้จิตสำนึก
และจะสำนึกอะไร
กบกินอายกบกินอายความเบียวจงบังเกิด งุบ
ง่ายๆ
นี่ลบกลิ่นอายออกหมดแล้ว ฟุบไปแล้ว
เรากินอ่ะ
ฟุบ
Nice.
รู้เลยว่าตรงนี้
ไม่มีใครรู้เพราะป๊าป๊าเป็นเบคอน ปึ๊บป๊าป๊าเป็นเบคอนกาย ฟุบวิชาแยกร่างฟุบนี่ สลับตัวแล้ว เบคอนกายนี่วิชาสิงเงา ฟุบฟุบฟุบสิงเบคอน
อะไรมาสามคนแปลกๆแปลก
เดินสิงเดินสิงแก วิชาสิงเบคอน
แปลกแปลก
ฟุบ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 
แปลก แปลกแปลก แปลกแปลก แปลก
<laughs> วิชาสะกดรอย
แปลกแปลก
วิชาหยุดปั๊บ
ตามตาม
เดินตัดเดินตัด
แปลกแปลกแปลก
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไปตรงนั้นแน่นอน แปลกแปลก
ปุ๊บวืด
แปลกแปลก แปลกแปลกหนึ่ง เพื่อน
เปลี่ยนเวลาในนาฬิกาโอ้นี่มันแก๊งเด็กป่วนนี่นะ
คุณ
เราจะต้องป่วนนี่นะฮึบไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยมีเพื่อนที่ตาย
เบคอนกาย เบคอนกายฮึบ
มาฆ่าคนอื่น
ฮึบวิ่งเดินเดิน มาเป็นเบคอนกายตรงนี้ เฮ้ยใครยิง ตกใจหมดเลย
ใครยิง หัวใจคนสุดท้าย
เบคอนกายฮึบหลบก่อน ตำรวจไปแล้วตำรวจไปแล้ว เด็ก เด็กป่วนเด็กป่วนเด็กป่วน แก๊งเด็กป่วน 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 อุ๊ยวางยาพิษในอาหาร
Nice.
แก๊งเด็กป่วนไม่ค่อยโอเค
อันนี้เปล่า
วิ่งแล้ววิ่งแล้วป๊าป๊าไม่อยู่แล้ว
โอเค
ปึ๊บ
เข้าใจนะว่าอิ่ม
แก๊งเด็กป่วนวางยาพิษ <laughs> เด็กวางยาพิษโอ้โห
ไม่รู้เหมือนกันว่า
ไม่ค่อยโอเคตำรวจคุณตำรวจกำลังหาใหญ่เลยนั่น อ๋อ ยิง innocent ไปหนึ่งคน
คือใคร
เฮ้ย
ใครอ่ะ
ขโมยของ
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 มีคนขโมยของครับ
ขโมยของฟึบวิ่งปั๊บ วิชาแยกร่างเบคอนกายตัวตายตัวแทน
โอเค
ปั๊บเรียบร้อย
รู้ไหมว่า อันนี้คืออะไร
รอดมาแล้ว <laughs> วิชาตัวตายตัวแทนเบคอนกาย
ชี้
วิชาเบคอนป๊าป๊าเป็นเบคอนกาย
เดี๋ยว
ไม่สามารถทำอะไรป๊าป๊าได้ มีวิชาแยกร่างเป็นนารูโตะ นี่
ทองเซ่
นั่นยิงมั่ว
ทองเซ่
ไปยิงคนไม่รู้เรื่อง <laughs> ว้าวมาชนะแล้ว
ใช่
เบคอนกาย อย่างโกงเลยทุกตัวหน้าตาเหมือนกันหมดเลย ครับ <laughs> มันหายากแกมันเป็นอีเวนต์
เยี่ยมหน่อย ป๊าป๊าครับ เยี่ยมหน่อย
เยี่ยมเยี่ยม
หนูเยี่ยมหน่อย
เบคอนกาย
รู้ไหมว่าป๊าป๊าชนะคนเดียวเพราะว่าป๊าป๊าเก่ง
เย้ เบคอนกายนี่มันโกงจริง
หนูอยากลองเป็นคนเบคอนกายแบบนั้นบ้างอะ
<laughs> ก็เมื่อกี้เราสุ่มมาไม่ได้เบคอนไงลูก เย่เย่เย่นี่แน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 ่
เขาบอกว่ามีคน
นี่แน่
ปะ
นี่แน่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 
แล้วนี่ขอเบคอนกายใช่ไหมโอเคไหมครับป๊าป๊า
อู้ แจ่มเลยลูก
เราซื้อบ้านเหมือนป๊าป๊านั่นแหละโอเคไหม
เฮ้ย ป๊าป๊าเป็น
มันเป็นคน
โจร
ซ่อนเหมือนกัน
โอ้ยป๊าป๊าเป็นเด็กดื้อแหละโอเค
ป๊าคือใครอ่ะ
ป๊าป๊าเป็นเด็กดื้อ
ไม่ใช่โจรใช่ไหม
ป๊าป๊าเป็นโจร
ป๊าป๊าคือใคร ป๊า
นี่ไงป๊าป๊ากำลังจะไป
ป๊าป๊ายิงปืนเหรอ
วางยาพิษในเบียร์
แต่เราเป็นเพื่อนกันไหมล่ะ
<laughs> วางยาพิษในเบียร์เด็กดื้อจัด
หนูก็เหมือนกันเป็นเด็กดื้อ
เด็กดื้อจัด วางยาพิษในเบียร์
แย่แย่แย่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนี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 อุ้ยน้องกินโดนยิง
โดนกิน
อุ้ยโดนจับได้แล้ว แปลว่าเราเผลอวิ่งต่อหน้าเขาน่ะสิ
ไม่ได้วิ่งสักหน่อย อะไร
ไม่ได้วิ่งเหรอ
ใช่
ไปแล้
แล้วเขาเป็นคนรู้เองอ่ะเขาเป็นคนดี
ว
เป็นคน
เว้ยเข้าหน้าต่างได้ไหมเข้าไม่ได้
ก็เขาต้อง ต้องรู้ก่อนนะต้องรู้
ไปแล้วอุ้ยอุ้ยเดินตามเดินตาม เป็นบอทเป็นบอทเดินตามกัน
ซื้อของครับ
ไม่มีใครรู้ <laughs> ป๊าป๊าเดินตามกันอยู่ไม่มีใครรู้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเดินตามกันดูอึ๊บเนียนมากอือหือปุ๊บมองก่อน
ไม่ไปเดินตามไอ้โน่นนะ
ต่อไปเขาจะต้องไป ไปวางยาพิษในแท้งน้ำฮะ วางยาพิษในแท้งน้ำ มองก่อนมองก่อนอุ้ยอุ้ยมีคนสงสัยเขาอยู่วิ่ง วางยาพิษในแท้งน้ำเด็กดื้อ <laughs>
อ้า
เด็กดื้อเด็กดื้อเด็กดื้ออันนี้แก๊งเด็กดื้อเขาเองวิ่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 งออกจากที่เกิดเหตุก่อนนั่นนั่นมีตัวตายตัวแทนเขาวิ่งไปแล้วปุ๊บ ไปแล้วไปแล้ว นี่เนียนเนียนอ้าว อ้าวนู่นเนียนเนียนอ้าว ยืนอยู่นู่น แต่ว่าเห็นนะดิ
ตำรวจบอกอย่ามาเนียน
แล้วพ่อ โอ้ยโดนยิงโดนซุ่มยิงเลย โหดร้าย โหดร้ายปืนอะไรใช้บ้างโอ้
หนูอยากได้ปืนบาวานนะ
มีตังค์อยู่หมื่นหนึ่งโอ้โห
ป๊าป๊าครับหนูอยากได้ปืน
ปืนแพงปืนลุงปืนลุง
ทำไมป๊าป๊าซื้อได้อ่ะ
โอ้ป๊ามีตังค์จ่ายทีหลัง
มีตังค์กันที่ไหร่ ปืนลุง
นี่ไงเก็บมาแล้วห้าสิบบาท ปิ๊บปิ๊บ
หนูอยากลอง
ดู โอ้ยอีเวนต์อีเวนต์
สองร้อยสองร้อย
ได้เป็น
อีเวนสโนแมน
snowman ว้าว Everyone is snowman
แล้วทำไมถึง
โอ้ป๊าป๊าเป็น snowman แหละ
ทำไมถึงหนูเป็นคน
snowman นะ
เราจะเหมือนกันให้หมดเลยเหรอ เปล่า
ป๊าป๊าเป็น snowman นะ
โอเคเพื่อน
ป๊าเป็น snowman นะ
เข้าใจไหมว่า นี่ใคร
ไหน snowman แอบกระทำความผิด
ทำไมมันเหมือนกัน
snowman ป่วน เอ้ยไม่อยากมองสิ
อืม
ป๊าป๊าเป็น snowman ป่วนอยู่ตอนนี้
แต่ทำไมมันมี snowman เยอะขนาดนี้หนูไม่รู้จักนะ
อุ้ย อุ้ย innocent ตายเป็นหนึ่งคน
innocent คือใครอ่ะ
ก็คือคนที่ไม่รู้อิโนอิเหน่ลูก
innocent
อืมนี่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 แอบแอบมา แอบมาหักขาเก้าอี้นี่แหละ
อืม แหกขาเอาอีเอาเก้าอี้เก้าเก้าอี้
เอ้าเอ้าโอ้ ไม่น่าพูดเลย มองแอบมาหักขาเก้าอี้ต้องกินมองเก้าอี้อยู่ ไม่ โหดร้าย ส่งลูกปืนตุ๊บเออเอามาตายเลย โหดร้าย
ก็นึกว่ากำลังอยากดูอยู่ใช่ไหม
นี่นี่นี่ป้าป้าดูน้องกิน
กำลังดูอยู่ใช่ไหม
ใช่ป้าป้าดูน้องกินอยู่ไหน โหดร้าย โหดร้ายไม่น่าพูดเลยเมื่อกี้นี้ โดนยิงเลย
มีคนแอบออกมาไหม
เดี๋ยวนี้
<laughs> นี่น้องกีกำลังไล่หาอยู่
นี่ลูกเลยนะ
ใช่ใช่ใช่นี่คือน้องกี กำลังไล่หาคนอยู่อุ้ยนั่งเก้าอี้
ทำอะไรอะ นะ เร็วฮัลโหล ได้เร็วเร็วทำได้แม่ดูหน่อยแล้ว
<laughs> ไหนไหนไหนคนนี้คนหรือเปล่าเนี่ย
นี่คนแล้วเนี่ย
อุ้ย innocent
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไปตาม
innocent innocent ไม่ใช่โอ้เขามายืนล่อเถอะ
อีโนโน
ไร้กาจนักนะ snowman
ดูนะฮัลโหล จะหาเจอไหม
ใช่เขาจะหาเจอกี่คนเรามาดูกันเอ้ย นั่นไง
เอ๊ะเก่งจังเลยรู้ได้ไงอ่ะ
<laughs>
ก็หนูเก่งไงล่ะ
โอ้
เอาอีกแล้วอีกค่ะอีกสักคน
โอ้เมื่อกี้เขาสะพายไม้อยู่ปะ
อีกสักคนแล้ว
Everyone is snowman
ระวังนะค่อยๆนะ
อืม
ให้มันคน
นี่ไง
เอ๊ะ
อ่า
innocent
innocent อ๋อทุกคนสะพายไม้หมดอืม เฮ้ยแต่เมื่อกี้ถูกนะเมื่อกี้ถูกนะ
ระวังนะระวัง
เหลือเหลือหัวใจเดียว
ระวังนะเราค่อยๆไป
ไหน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 
ค่อยๆคิดนะคิดให้ดี
เอ๊ะทุกคน snowman
ใช้แผนการแบบนี้แหละ
นั่งนั่งรอ
หึ
ถึงจะดีกว่า
อ๋อนั่นมันตัวป๊าป๊านี่มาสีชมพูตัวป๊าป๊าตายไปแล้ว <laughs>
ไปหาคนซิมานั่งนี่จะเห็นใครอ่ะอ๋อนี่เหรอนี่เหรอ
หืม
นี่
นั่งรอ
นี
ดูกล้องวงจ่รปิดเหรออย่าบอกว่าดูได้เดี๋ยว
นี่ นี่ อาหาไม่โดน เดินกลับมาทำไม มา มามา
อ๋อ น้องกีเขากำลังดูคนนี้อยู่
ใคร ใคร ใคร
อืม
โอเค นี่คือใคร
แล้วเหลืออยู่กี่คน
อะ
อุ้ยนั่นเขาซ่อมเครื่องแล้วอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไหน เอ ซี เอ ซี
อู้
ไปเร็วๆไปหาดูเร็ว
เอ้าทำไมยืนเฉยๆ
สองคนนี้ไม่ใช่นะสิถ้างั้น
อืม โอเค ก็เป็นคนซ่อมเครื่องเสร็จไม่ได้
โอ้ ยิงพลาด เรียบร้อย วันนี้เราก็พาน้องกินนอนกันก่อนนะครับ
วันนี้เราก็นอนกันก่อน
ครับ แล้วเรามาเล่นกันใหม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย